วันนี้มาสนาม สนามฝึกซ้อม สนามอบจ แมนซิตี้กับแพ้ แมนซิตี้ไปแพ้เลเวอร์คูเซ่นโอ้ย
เดี๋ยว
เออ โอ้มาแต่หัววันเลย
โอ้ไม่มีใครเลยอะ
เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยวก็มาเนาะ
อืม
เอาเหงือกหน่อยโหเมื่อคืนกินแต่เหล้าโอ้ยไม่ไหว
เออ
เอ๊ะเอาละหมดละตกรอบไปละ
โอ้ตีนพังเลย เออ แผลเวอร์หวาเลยรู้เลย
เป็นไรพี่ โอ้
โรคอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรไม่รู้เนี่ย
ชอบปิดตามนิ้วเท้าผมต้อง
เออ
บางทีอะ
มันจะคันคันคันตามนิ้วเท้าเนี่ย
ใส่รองเท้าเนี่ยนี่ ต้องซื้อโทนัสทาบางทีอะ
เอออันนี้เธอทาขี้ผึ้ง ขี้ผึ้งเก้าเอ
ไม่ เหรอไม่งั้นซื้อเหมือนไอ้ตัววัสลีนหน่อยพี่ เนี่ยวัสลีนก็ใส่แถว
อืม อืม
มันจะนี้ดีเวลาผิวแห้งผิวอะไร
เนี่ยมันแห้งเกินเนี่ยรู้ป่ะข้างบนนี้ก็แตก
โอ้เมื่อวานดูยังคู่สุดท้ายเลยเสลียงครับ
เออ ได้
เมาเยอะ
ได้ไปแข่งกับเขาป่ะล่ะ
แข็งโกบอนเวทห้าสิบผมถุงเท้าแดงเมื่อวานตัวผมนี้
ห้าสิบเท่าไหร่แล้วปีนี้
ห้าสิบพอดีพี่
เหลือ
เกินหนึ่งแปด
แปดเลย
ผมเลื้อไปนานฟุตบอลนะแต่ก่อน
เฮ้ยดูเบสิกมันเขาท่าก็แสดงว่าเมื่อก่อนนี่คุณจะแข่งแบบโชคชนเหมือนกันนะเนาะ
โอ้ผมอันนี้จังเลยแต่ใจ
แข่งมาเยอะเหมือนกันใช่ป่ะ
ก็อันนี้อยู่พี่แต่ว่าผมตอนหลังมันทำงานไม่ค่อยมีเวลาพี่บางทีมันอย่างว่า
เรื่องกีฬาเนี่ยไม่ใช่อยู่
เวลาหยุดปุ๊บ
งานกับ
เราก็ต้องทำงานแต่บางทีมันต้องหาเงินไง
กีฬากับงานนี่มันอย่างนี้เลย อืม
เราจะมา
ต้องทำงานใช่ป่ะ
ใช่
แต่ทีนี้เออบูมีเวลาเล่นกีฬา อันนี้เพิ่งมาหัดเล่นตอนเป็นตำรวจนี่เลย
ผมไอ้นี่พี่ผมจริงๆอะเบ คือ ผมเจ็บขาหนีบเพิ่งหายกลับมาจริงตอน
เออเออ
ผมมาลงวันนั้นนี่เนี่ยมาลงกับพวกวัยรุ่นแล้ว
เออ
ผมหลอนเตะบอลกระชากหรืออะไรนี่เนี่ยแล้วโคนขาหนีบ ผมเพิ่งมากลับ
กล้ามเนื้อขาฉีกเลย
เออดีนะหายทันเขาบอกโอ้ยต้องเป็นเดือนพี่ดีนะผมอาทิตย์หน่อยๆอะ
เออ เออ
หายแล้วก็มาเตะนี่พวกนั้นบอกโอ้คุณวิทย์ยังโอ้ยังได้เหมือนเดิมว่าบอกไม่ได้กูไม่ต้องห่วงหนูหรอก ดีนะหายทัน
เพิ่งมาหัดเล่นเนี่ยฟุตบอล
ดีครับพี่
ปีนี้ก็ห้าสิบสามแล้วดูพี่ ไอ้อ้นมันไปหาอยู่นู่นเลย
เออเดี๋ยวก็มา
วันเออเมื่อวานพี่ไปสนามนี่ใช่ปะ
ไปไปทักทุกวันแหละ ดูบอล
โอ้อยู่ยันเกือบพูดท้ายเมาตอนหลัง <laughs>
ไม่ไหวความหนาวมันปวดต้นคอเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
เหรอ นั่งกินอยู่ไอ้คึกติดลมอีกอย่างไม่งมานั่งกินตามอีกโอ้กูจะกลับ พวกน้องไอ้เอ็กซ์พวกไอ้
ไปกันกินเหล้าหลาย
ไอ้กู
เมาแล้วกินเหล้าเลย
ไม่ไหว
แล้วก็กินกินเหล้าแล้วมาเล่นเหนื่อยไหมถึงว่าหลังมานี่
เหนื่อยดิพี่เหนื่อยเก่งจังแต่ก่อนสูบบุหรี่ผมผมก็สูบ
เมื่อก่อนนี่ก็
โอ้ยก่อนสูบบุหรี่กินเหล้า
ผมเลิกเพราะว่า เหนื่อย
เออมัน
ผมไม่เคยเหนื่อยเลยเพราะผมวิ่งวันละยี่สิบโล
หอบ เมื่อก่อนนี่ก็สูบวันละซองกว่าสองซองนะ
วิ่งทุกวัน
แต่ก่อนนะผม
เออ
ได้เอาบอล
ผมมาหยุดหยุดสูบสูบ
บอลเจ็ดคนไม่มีด้วยมีแต่บอล
เคยไง
เต็มที่บอลเก้าคน
เคยดูดตั้งแต่เรียนนะ
อืม
ตอนเรียนนี่โอ้โหยิ่งต่อเทคนิคนี่ยิ่งสูบเลยใช่ไหม แม่นี่ซักผ้านี่แกรู้เลยโอ้โห แกทียาเต็มกระเป๋านี่แกรู้เลยดูดแต่นู่นอ่ะ แล้วโตมาตอนหลังอะผมไอ แล้วแม่ด่าไงแม่ว่า ใส่เดี๋ยวก็ตายมึงวัณโรคแดก ผมก็เลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่ง งดไม่ได้ไง
นี่นี่เลิก
พอเวลา
ใครเลิกได้เก่งนะ
พอเวลากินเหล้าอ่ะ
นานแล้ว
ผมมันเลิกได้เพราะอะไรอะผมเริ่มห่างเหล้า
เมื่อก่อนนี่สูบอย่างจัดเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ผมก็เลิกเหล้าบุหรี่เลิกไม่ได้
สูบจัดเลยด้วย
ผมพอผมพอผม
วันละซองกว่าสองซองนะ
พอผมห่างเหล้าอ่ะปุ๊บพอผมได้กลิ่นบุหรี่อ่ะ แต่ถ้ากินเหล้าอยู่ได้กลิ่นบุหรี่ปุ๊บมันอยากไงมันหอมเออ ก็เลยสูบอยู่เรื่อยสูบอยู่เรื่อยไง
กินข้าวแล้วสูบบุหรี่นี่โอ้อย่างแซ่บเลยเนาะ
ใช่
เอาเอาเกียร์มันจะคนเลยไงนะ
กินข้าวแล้วสูบบุหรี่นี่โอ้อย่างแซ่บเลยนะ
โอ้โหตายไง